ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pi Snapshot นะครับวันนี้ประจำวันที่ขอดูนะวันที่ 20 เดือนพฤษภาคมนะครับช่วงนี้ Pi Snapshot จะเยอะหน่อยเนื่องจากว่าเหตุการณ์ความผันผวนในตลาดหุ้นมีค่อนข้างสูง
อืม
แต่ก็เป็นการสูงในทางที่ดีนะครับก็คือตลาดหุ้นค่อยๆขยับตัวเพิ่มสูงขึ้นวันนี้มาจับทิศทางราคาทองคำหัวข้อเรื่อง In Gold We Trust จริงๆแล้วเนี่ยมันถ้าเขียนในแบงก์อเมริกาเนี่ย
อืม
In God We Trust ไม่ใช่ Gold นะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาจะเล่นคำ
โอ้ อืม อื ม
In Gold We Trust มันมีความหมายมันมีนัยยะสำคัญกับคำว่า In Gold We Trust ตรงไหนรู้ป่ะเพราะว่า Gold เนี่ยอย่าเพิ่งทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ให้ยิวใดๆทั้งสิ้น ไม่ให้เงินปันผล
เนี่ย
ไม่ได้ให้ดอกเบี้ย อาจจะให้ค่าเช่านะครับถ้าคุณเอาทองไปเป็นสินสอดเช่า
อืมอืม
แต่ในชีวิตจริงมันไม่มีค่าเช่าเพราะฉะนั้นไม่มีกระแสเงินสดใดๆเลยที่เกิดขึ้นจากการถือทองคำ
อืม
เรื่องในวันนี้มีบิตคอยน์หรือคริปโตเคอเรนซีละการที่คุณบอกว่าคุณจะไปถือสินทรัพย์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่มีผลตอบแทนใดๆเลยในแง่ของกระแสเงินสดรับกลับมาไม่ใช่ราคาหุ้นขึ้นลงนะไม่ใช่ราคาสินทรัพย์ขึ้นลงนะมันต้องมีเหตุและมีผล
อืม
แรงพอที่จะทำให้เขาไปถือสินทรัพย์ที่ไม่มีกระแสเงินสดรับในอนาคตเลยนะครับ
อืม
แล้วมันถึงได้เป็นสินทรัพย์ที่บอกอะไรเราหลายๆอย่างนะครับดังนั้นวันนี้ผมมีแค่2รูปเท่านั้น
อืม
นะรูปแรกคือรูปนี้ In ก็หาย Trust
ชัดก็ไม่ชัด
เหลือ Gold กับ We เพราะว่านี่คือกวีนะครับนี่ Gold นี่ก็ผมพยายามคือใครออกแบบสัญลักษณ์ได้บ้างอะ
อา
We Investment Academy อะผมอยากออกแบบสัญลักษณ์อะ
ได้
มันมีใครที่แบบ ในรายการนี้มีใคร
ประกวดเลย
ออกแบบแล้วส่งมาให้ผมหน่อยดิคือ
โลโก้โลโก้
แล้วผมจะไปทำเสื้อแจกฟรี
อา
แต่ไม่ให้
แต่ไม่แจกกาแฟนะ
เดี๋ยวหารางวัลก่อนไม่แจกกาแฟแต่จะแจกก็ทำ โลโก้แล้วไปพิมพ์ลงเสื้อแล้วแจกแฟนคลับฟรีไง
อ๋อ ก็ประกาศเลย
อ่ะเข้าเรื่อง In Gold We Trust ก่อนที่จะประกาศ มี2รูปให้ดู
ครับ
รูปแรกเนี่ยเป็น ratio ระหว่างดัชนีดาวโจนส์
ครับ
หารด้วยราคาทองคำถ้าลงเอาก็ขึ้นก่อนกัน
ครับ อืม
<laughs> ผมกลัวได้ลงหรือคนงง ถ้าขึ้นก็แสดงว่าดาวโจนส์เนี่ยชนะทอง
ครับ
ถ้ากราฟนี้ลง
อืม
ก็แสดงว่าทอง
อืมชนะ
ชนะดาวโจนส์
ครับ
ที่ใช้ดาวโจนส์เนื่องจากว่ามันเป็นดัชนีที่ไม่ได้ไปเน้นหุ้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษ
อืม
มันไม่ได้แบบ NASDAQ ที่ไปเทคโนโลยีจ๋า
อืม
มันอาจจะทำให้เกิดความผันผวนกับดัชนีนี้ค่อนข้างสูง ที่อยากให้ดูก็คือเมื่อใดก็ตามที่ผมชี้ลูกศรเอาไว้
อือฮึ
เมื่อกราฟมันลง กราฟลงรู้ใช่ไหมกราฟลงก็แสดงว่าราคาทองชนะตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อใดก็ตามที่ทองชนะ
Perform ครับ
หุ้นในอเมริกานะ
อืม
ราคาทองชนะดาวโจนส์ราคาทองชนะดาวโจนส์บางครั้งชนะนานมากเลยนะบางครั้งชนะแล้วก็ชนะแบบโอ้โหทองชนะแบบเละเทะเลยทองชนะแบบเละเทะเลยแต่ทุกครั้งที่มันมีแนวโน้มว่าทองมันจะ
อืม
outperform หรือทองชนะหุ้นเนี่ย
อืม
มันมักจะมีสัญญาณของการเกิด
อืม Recession
วิกฤต ตรงนี้อันนี้คือโควิด
ครับ
อันนี้ยังไม่เกิดนะครับ
ครับ
ทำเอาไว้เล่น
ทำไว้ก่อน
แล้วถ้ามันไม่เกิดล่ะ
ก็ไม่เป็นไร
ไม่ก็ขยับไปแค่สีเทาขยับไปเรื่อย
ไม่แต่คือมันไม่มีความชัดเจนนะคือบางครั้งเอาคุณดูให้ดีนะบางครั้งเนี่ยตั้งนานเนี่ย
ๆอืม อืม
ทองชนะตั้งนานนะ
อืม
กว่าจะเกิดวิกฤต
อืม
บางครั้งทองชนะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเองเกิดวิกฤตละ
อืมมาเลย
เนี่ยอย่างเนี้ยทองชนะอู้เนี่ยดูดิทำท่าเหมือนจะเกิดจะเกิดจะเกิดไม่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 เกิดแต่ทองชนะโดยเทรนด์ทองชนะนะแต่นานนะ 2-3 ปีนะ
อืม อืม
กว่าจะมี
กว่าจะเกิด
วิกฤตแต่บางครั้งมาปุ๊บ เกิดปั๊บเลยก็มี
เกิดเลย ครับ
ไม่ใช่ว่าเนี่ยไอ้นี่มาแป๊บเดียวเองอ่ะเกิดละรอบนี้กลัวเหมือนรอบนี้มากเลยคือผมกลัวตรงไหนรู้ป่ะคือสิ่งที่ผมกลัวคือรอบนี้มันมีความคล้ายกับ .com
อืม
ผมมากลัวว่ารอบนี้เหมือน .com พูดมาหลายรอบแล้วทำไมผมคิดว่ารอบนี้คล้าย .com เพราะว่ารอบนี้มันขึ้นมาด้วย7นางฟ้า 6นางฟ้า1เง็กเซียน
อืม หนึ่งเอเชีย NVIDIA
ก็คือ NVIDIA คือมันเหมือนตรงนี้มากเลยที่ตอนนั้นขึ้นด้วย Google แล้วก็หุ้นด้วยหุ้นคือแค่ Google Amazon Microsoft นี่มันก็คือโอเคมันเป็นหุ้น เทคโนโลยีแต่มันมีหุ้นเล็กๆ .com เต็มไปหมดเลยที่ขึ้นมาจนแบบไม่รู้ขึ้นมาเพราะอะไรขาดกำไรก็ไม่กำไรขาดทุนเละเทะ ก็ใช้อัตราส่วนรายได้ต่อราคาต่อรายได้เลยอ่ะพูดง่ายๆคือไม่คิดอะไรมากเล่นเก็งกำไรกันมันเหมือนกับยังไงมันเหมือนกับรอบนี้มากเลยก็คือเลยกลัวว่าแล้วแรงการเคลื่อนไหวระหว่างดัชนีดาวโจนส์กับโกรอบเนี้ย
อืม อืม
กับรอบ .com อ่ะ มันดูคล้ายกันแต่ข้อดีคืออะไรรู้ป่ะ
ใกล้กัน อืม
มันลงแป๊บเดียว
ครับ
ก็แล้วหุ้นที่ลงเนี่ยก็คือหุ้นดาวโจนส์ไม่ใช่หุ้นเทคโนโลยีเท่านั้น
ครับ
ที่ลงแรงๆหุ้นตัวอื่นไม่ค่อยลงนะ
อืม
อันนี้ผมอาจจะมีความรู้สึกดีนิดนึงว่ามันถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแสดงว่าหุ้นจะลงแรง
อืมแต่เฉพาะกลุ่ม
แต่มันจะแรงแบบเฉพาะกลุ่มแต่สังเกตได้ดีพอมันเกิด
อืม
.com ปุ๊บเนี่ยทองชนะมาตลอดเลยนะ
ครับ
ชนะมาเรื่อยๆเลยนะจนถึง subprime crisis เลยนะ
ครับ
ผมเลยยังมีความคิดว่าเฮ้ยถ้ารอบนี้มันเป็นแบบ .com จริงๆเนี่ยทองจะชนะยาวเลยนะ
อืม
แต่ข้อหนึ่งก็คือที่เราให้กลัวไว้ก็คือว่าวันเนี้ยทองเริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าเขากำลังจะ outperform
อืม
ตลาดหุ้นได้
ตลาดหุ้นครับ
แต่หลายคนก็ต้องแน่นอนต้องมีคำถามซึ่งจะเป็นคำถามที่เป็นรูปที่สองนี่จะเป็นคำตอบต้องมีคำถามแน่นอนว่า
อืม
มันก็มีหลายครั้งนะพี่ที่ ratio นี้ลงแต่ไม่เกิดวิกฤต
อืม
เช่นพี่เนี่ยดูดิ
อืมมันก็มีมันก็มีอืม
กลับขึ้นใหม่ๆ ใช่ไหมเข้าใจพี่ดูดิ
อืมก็มี
พี่ดูดิ กลับขึ้นใหม่ๆ
อืม
คือ เราไม่มองมุมเดียวถ้าเราอธิบายมุมเดียวเราก็อธิบายลูกศรสีแดง
อืม อืม
เรามาลองมาอธิบายในมุมที่ว่าพี่มันก็เคยแบบ กระดิกอย่างนี้นะมันก็ควรจะมีวิกฤตแต่ไม่มีนะพี่ไปต่อ
อืม อืม
หรือรอบนี้มันจะกระดิกอย่างนี้แล้วไปต่อ
อืม
ก็ได้โอเคแต่รูปที่สองจะเฉลยว่าทำไมมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
อืม ครับ
มันอาจจะเป็น .com ก็คือเรื่องเอามาพอดกับ PE
PE
ของตลาดหุ้น
อืม
สหรัฐอเมริกาทั้งตลาดนะ Shiller
อืม
นะครับ PE ratio เคยอธิบายแล้วนะครับว่า Shiller คืออะไรคือ
อืมอืม 10 ปี
PE 10 ปี เอา EPS 10 ปีย้อนหลังมาหา
ครับ
PE ซึ่งจะนิ่งและแม่นกว่า
อืม
ปรากฏว่าเราเอามาพอดกับดัชนีเมื่อกี้นี้ คือดาวโจนส์หารด้วย
อืม
gold เนี่ยคือสีดำรูปเดิมเลยคือรูปนี้
อืม
รูปเดียวกันนะครับแต่ว่าอันนี้เอามาพอดกราฟคู่กับ
อืม
PE
อืม
ทุกครั้งถ้ามันจะเกิดว่าเฮ้ยถ้ามันทองมัน outperform แล้วจะเกิดวิกฤตเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดตอนที่ In Gold We Trust ครับ
มีทัช
เลื่อนสไลด์ผิดก็บอกมา
ตายอ่ะ
โอเคโอเคไม่เป็นไร
มันจะเกิดตอนที่ PE อ่ะอยู่ในระดับสูงเห็นไหม
ฮะ
ช่วง .com
ฮะ
ช่วงเวลาที่โอเคมันเด้งลงมามัน outperform จริงนะ แต่มันกลับขึ้นไปใหม่พี่
อืม
ก็เพราะว่าอ่ะ
อืม
In Gold We Trust ครับ
fundamental เยอะเกิน
ก็เพราะว่าในช่วงปี 2017 PE มันอยู่แถวเนี้ย
เออ PE มันยังไม่ได้แบบ peak
PE มันยังไม่สูงไง
เออ
แต่วันนี้ PE มันขึ้นเป็นตรงนี้ละ
เออฮะ
ถ้าเป็น B เนี่ย B จะบอกว่าเนี่ยกำลังสร้าง Head and Shoulder
เออถ้ารอบนี้แบบว่า
ถ้ารอบนี้ลงมาตรงนี้นะ
นะเออ
แล้วถ้า PE ลงมาแล้วหุ้นลงนะแล้วทองคำขึ้นต่อนะ
ครับ
อีกสักเดือนสองเดือน
เออ
โอ้โห
ก็ชัด
รูปเนี้ยชัดแต่
เออ
มันทำให้เราได้ตระหนักว่าเฮ้ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ทองชนะดาวโจนส์
อืม
แล้วมันไป match กับ PE ที่อยู่ในระดับสูงด้วย
อืม อืม
เหมือนที่เคยเกิดเนี่ยผมบอกว่ามันเหมือน .com
อืม
หรือตอนช่วง Oil Shock Great Depression นะครับ
อืม
แล้วมันตรงเนี้ยมันจะเป็นการสัญญาณ confirm
อืม
ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นในตอนที่โกกำลังจะชนะตลาดหุ้นยามที่ PE ของตลาดหุ้นอเมริกาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง
สูง ครับ
มันเลยทำให้ผมกลัวว่ามันจะเกิด รูปนี้แล้วจะทำให้เกิดเส้นสีเทานี้แต่
อือฮึ อืมอืม
ไม่ใช่ว่าเกิดแล้วจะ
อืม
ลงทันทีนะ
อืมอืม
ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกายังมีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้ต่อ เพราะ
อืม
เมื่อวานนี้ถ้าเราฟัง Monthly
นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เมื่อวานนี้ถ้าเราฟัง Monthly Strategy ไม่ค้านกันนะครับแต่ Monthly Strategy บอกว่าหุ้นจะขึ้นต่อทำไมพี่กวีแม่งมาถึงตรงนี้บอกจะลงนี่คือระยะยาว
เออเออ เออ
ว่าให้ระวังแต่ระยะสั้นตราบใดที่ดอกเบี้ยยังทรงตัวอยู่ในระดับสูง
ยังมีแรงส่ง
ยังไม่ลง
ครับ
หุ้นยังไม่ลง หุ้นจะลงต่อเมื่อดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเริ่มปรับตัวลดลง ตอนนั้นเนี่ย
อืม
ตัว ค่าเงินดอลลาร์จะตกอย่างหนัก
อืม
และค่าดินดอลลาร์ที่ตกลงจากดอกเบี้ยที่ลง ก็จะไปหนุนให้ราคา
อืม
ทองคำ
อืมขึ้น
ขึ้นและ outperform
อืม
ตลาดหุ้น In Gold We Trust ทองกำลังบอกอะไรเราบางอย่างว่าอาจจะมีบางอย่างที่เกิดขึ้น
วีทัศ ฮะ
ซึ่งไม่แน่นะ ทองคำที่ขึ้นตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าการเมืองบ้านเราไม่นิ่ง โคตรมีความสำคัญเลยการเมืองบ้าน
ไม่ ไม่ไม่น่าจะเกี่ยว
จบ Pi Snapshot นะครับ ขอหน้าใหญ่นิดนึงนะครับ
ครับผม
ก็เป็นอัตราส่วนหนึ่งที่อยากจะเอามาแชร์ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัตราส่วนการเอาตลาดใหญ่ ๆ ที่มีคน คือข้อดีของการเอาตลาดใหญ่ ๆ มาหาอัตราส่วนซึ่งกันและกันเนี่ย มันดีตรงที่ว่าเป็นตลาดที่ manipulate ยากตลาดที่ถูกแทรกแซงได้ยาก
อืม
เช่น ใครจะมาแทรกแซงราคาทองคำคุณต้องใช้เงินมหาศาล
ครับ
ใครจะแทรกแซงดาวโจนส์คุณต้องใช้เงินมหาศาล ใครจะแทรกแซงตลาดทองคำใครจะแทรกแซงตลาดค่าเงิน
อืม
ดาวดอลลาร์สหรัฐเนี่ย หรือใครจะแทรกแซง ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล 10 ปีหรือ 2 ปีเนี่ย มันแทรกแซงไม่ได้
อืม
เพราะตลาดมันใหญ่ แต่เอาตลาดหุ้นไทยไปหารกับตลาดหุ้นอื่นไม่ได้นะ
อืม
เพราะตลาดหุ้นไทยอ่ะถูกแทรกแซงง่ายมากเอาปตทหารด้วยปตทสผหรือจะเอา
อืม
BBL หารด้วย SCB มันไม่ค่อยได้อะไรหรอกเพราะว่าพวกนี้มันถูก
อืม
manipulate
อืม
ได้ง่ายโดยเฉพาะนักลงทุนต่างประเทศแต่ถ้าคุณเอาตลาดใหญ่
ครับ
ๆ มาหา ratio แบบนี้คุณจะได้ ข้อมูลแล้วคุณอะไรหลายอันมันประกอบกันนะ
อืม
คุณจะได้ข้อมูลที่ดีมาก ถ้าเราสนใจเนี่ยเดี๋ยว Pi Invest Club อาทิตย์นี้ผมอัดเรื่องนี้
ครับ
แล้วดูว่าเวลามัน match คุณเอาตัวแปร ratio เหล่านี้เอามา match กันอ่ะ
ครับ
คุณจะรู้ว่าเฮ้ย ทิศทางการลงทุนต่อไป หรือ เราต้องกังวลอะไร
อืม
ในอนาคตต่อไป ratio ดาวโจนส์ to gold กำลังให้เรากลัวว่าในอนาคตกำลังจะเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นไหม
อืม
อันนั้นคือระยะกลางถึงระยะยาว แต่ระยะสั้นเราก็ติดตามทิศทางอัตราดอกเบี้ย เงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา การฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน แล้วก็การเมืองไทย
อืม
แบบ Pi Daily Strategy ของเราต่อไป จบ Pi Snapshot ประจำวันที่ลืม
ครับ 20
20 พฤษภาคม